สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล ToyotaThaileague แมตช์สุดท้ายของฤดูกาลแมตช์ที่ สามสิบสี่ คู่ระหว่างเจ้าถิ่น เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดจะพบการมาเยือนของ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด และสถานการณ์ของตอนนี้ทางเจ้าถิ่นเมืองทองอยู่อันดับที่สี่ครับมี ห้าสิบแปด คะแนนยังต้องลุ้นพื้นที่ เอ ซี แอล อยู่ครับส่วนทีมเยือน ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่สองครับมี เจ็ดสิบ คะแนน ไป เอ ซี แอล แน่นอนแล้ว และสภาพทีมในวันนี้ทางเมืองทองจะขาดทิสซังโดครับที่ติดโทษแบน ส่วนทรูแบงค็อกก็มีผู้เล่นติดโทษแบนเช่นกันครับเป็นวันชัยจารุนงคาและสรวัตรเดชมิตร เราก็มาต่อกันด้วยรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงเหมือนเดิมครับวันนี้เมืองทองมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเคยเริ่มจากผู้รักษาประตูครับกำพลผสมอาคากุลกองหลังพิรพัฒน์โนชัยยาอดิศรพรหมรักอีโฮสุพรปิยกาตาโพกองกลางวัฒนาภัยนุ่มชาลิวชปุยสลัดยูเย็นมาแดงหน้าสนุการถิ่นจอเฮเบอร์ตี้ฟาร์นันเดสและชาชาโคเอโยมาตามด้วยรายชื่อทีมเยือนครับวันนี้ทรูแบงคอกมาในระบบ สาม ห้า สอง เริ่มจากผู้รักษาประตูครับไมเคิลฟาเคสกากองหลังพุทธินันท์วรรณศรีเอเวอร์ตันมิก้าชูนวลศรีกองกลางวันเดอร์หลุยส์ทศวรรษลิมนเสถียรแอนโทนีอัมภัยพิทักษ์วงศ์เอกชัยสำเลปกเก้าอนันต์และหน้าคู่รับสั้นกับธีรเทพวิโนชัย เปิดเกมมาทางเมืองทองได้เคลียร์บอลก่อนครับโอ้โหวันนี้อุ่นหนาฝาข้างกองเชียร์เต็ม อ้าวชาลิวก็เปิดส่งให้เพื่อนก็โดนตัดไปแล้วครับโอ้โห ตัดมาทูแบงคอกได้บอลครับปกเก้า เลนซ้ายครับวันเดอร์หลุยส์ธีรเทพ จะเข้ากลางให้ปกเก้าโอ้โหโดนแต่จากวัฒนาแต่บอลยังอยู่ที่แบงคอก วันเดอร์หลุยส์เล่าครับส่งมาไม่ล้ำหน้าครับธีรเทพโดนสุพรโอ้โหบังแล้วส่งมาได้วันเดอร์หลุยส์ยิงโอ้โหนี่ติดเซฟกำพลครับ ทีมเยือนทักทายอย่างน่ากลัวแล้วครับโอ้โหเปิดเกมมาไม่ได้เคลียร์แต่ได้บุกก่อน แล้วมากันต่อครับเมืองทองจะบุกบ้าง เปิดมาแต่บอลก็เป็นของทรูแบงคอกครับมาแดนหน้าแล้วที่ปกเก้ากดไปแล้วโอ้โหแล้วชนเสาออกมาครับโอ้โหไม่มีคนซ้ำครับซ้ำกันไม่ทันเออแล้วแผงหลังเมืองทองเคลียร์ออกมาได้ครับโอ้โหสองดอกแล้วครับตอนนี้ในหกนาทีทรูแบงคอกมากันต่อครับโอ้โหไปไปมารูปเกมเปลี่ยนครับเป็นของทรูแบงคอกยูไนเต็ดมาปกเก้าตรงกลางครับ รอบสั้น โอ้โหจะส่งเข้ากลางอ่ะยังได้อยู่มาธีรเทพมายิงโอ้โหติดบล็อกแล้วมารอบสั้นต่อธีรเทพรอบหนึ่งโอ้โหติดเซฟครับโอ้โห มันนี่มางานหนักมากครับเมืองทอง แล้วตอนนี้ต้องเผาเกมบุกของทรูแบงคอกบ้างครับเมืองทองยูไนเต็ด มาเข้ากลางครับวัฒนาคือหลัง อดิศรครับ เลี้ยงโอ้โหแทบจะลุกไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วแต่ยังไม่ได้ครับเข้ากลางสารัตให้ชาลิวชาลิวไปซ้ายพิรพัฒน์ สนุการเลี้ยงกระชากนี้เอกชัยมาได้ส่งมาชาชาขึ้นชาลิวเปิดซ้ายต่ออีกครั้งนึงให้พิรพัฒน์ครับโอ้โหแต่โดนบอลออกไปแล้วทางเมืองทองจะได้ทุ่มครับ ตอนนี้โมเมนตัมเหมือนจะเปลี่ยนครับเป็นของเมืองทองทุ่มมาครับสนุการจับบอลส่งชาลิวพิรพัฒน์ครับเปิดมาให้สนุการที่จอมจับบอลโอ้ไม่ออกครับแล้วหมุนมาเปิดให้เฮเบอร์ตี้บงโอ้โหเข้าประตูเฉยเลยครับ สวนกลับไม่ต้องเยอะครับเมืองทองยูไนเต็ดโอ้โหนาทีที่สิบสามครับนำไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์ จากเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส ผู้ที่ยิงได้ครบร้อยประตูในไทยลีกเป็นรายที่ห้าครับ สุภาพใช้ล้อครับจากการทุ่มทางซ้ายครับแล้วบุกซ้าย บอลมาถึงสตุการถิ่นจอครับหมุนตัวแล้วเปิดมาให้เฮเบอร์ตี้เฟเรเดครับโอ้โหกระโดดเทคตัวมงคนเดียวเม่งเม่งเน่งเน่งตรงตรงดูอีกรอบครับเปิดมาจากสุรุกาครับมาให้เฮเบอร์ตี้เฟเรเดกระโดดโคกชัดๆทางทศวรรษลิเวเนอร์เถียมาตามประกบไม่ทันครับโอ้โหลูกนี้เลยเข้าประตูไปเลย เกียร์บอลเริ่มเกมมาต่อครับทรูแบงคอก จอเมื่อสักครู่นี้ต้องใช้คำว่าไม่ต้องพูดเยอะครับเจ็บคอมากันต่อครับทรูแบงคอกได้เขี่ยบอลเข้ากลางครับธีรเทพมาโปกเก้า ตอนนี้จะบุกกันบ้างครับขึ้นสูงมาแล้วทรูแบงคอกรับสั้น ธีรเทพ โอ้เจอโอ้เปิดประกบโอ้โหระบังทันแล้วจะยิงเองครับหาช่องยิงได้ด้วยครับแต่มันไม่เข้ากรอบ บุกกันอีกรอบครับจากการเขี่ยมาแล้วบุกทันทีครับของทรูแบงคอกยูไนเต็ดบอลมาถึงรอบสั้นครับมาถึงธีรเทพหาช่องยิงครับโดนมักจะอีโฮหาช่องจนได้แล้วก็ยิงครับโอ้โหแต่ลูกนี้มันไม่ตรงกรอบแล้วไม่เป็นประตู ตอนนี้ทางเจ้าถิ่นก็เหมือนจะได้เปรียบเล็กๆครับมากันต่อกำพลเปิดลูกตั้งเตะ มาให้เฮเบอร์ตี้ครับได้มงมาถึงชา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 ต่อบอลครับสุพร สุพรเจอวันเดอร์หลุยครับ ส่งสั้นสารัตมาเฮเบอร์ตี้อีกรอบ แล้วเปิดยัดเข้าได้ชาชามงครับโอ้โหติดเสื้อฟาเคสการ์ดโอ้โหลูกนี้ก็เหมือนจะเบาไปหน่อยครับเออตรงตัวฟาเคสการ์ดแต่ไม่กล้าแล้วครับแล้วบุกกันต่อครับทรูแบงคอกมาธีรเทพ ธีรเทพไม่ เน้นบุกเร็วครับมาขวาเอกชัย เข้ากลางปกเก้าครับ พอสั้นแอนโทนีมาขวาอีกรอบเอกชัย หลอกสั้นโอ้โหหลอกสวยครับหลอกพิรพัฒน์โตชยาโอ้โห หลอกไม่งงครับพิรพัฒน์ไม่งง แล้วเมืองทองเอาบอลกลับคืนมาได้แล้วตอนนี้บอลอยู่ตรงกลางแล้วครับสารัต ไม่ไปครับคืนหลังวัฒนา ชาเลวมาสารัตอีกรอบ เฮเบอร์ตี้คืนหลังครับอีโฮ ลูกเกมเปลี่ยนอะไรอะไรก็เปลี่ยนครับมาขวา เมืองทองเคาะกันบ่อยมากตอนนี้เพสซิ่งคลองบอล ชาเลว พัฒนาขวาอีกรอบสุพร ชิงเร็วเฮเบอร์ตี้สารัตเปิดขวากลับให้เฮเบอร์ตี้ครับโอ้ยแต่บอลไม่ถึงเฮเบอร์ตี้ครับโดนตัดไป แล้วบอลกลับมาเป็นของทรูแบงคอกครับมาที่ทศวรรษครับ ผู้เล่นเก่าเมืองทอง เขาเข้ากลางมาซ้ายวันเดอร์ลุยส์ เข้ากลางต่อปกเก้าครับ คือหลังทศวรรษ ปกเก้าโอ้โหยังขึ้นไม่ได้ครับ เมืองทองได้ประตูแล้วหลังเริ่มแน่นมาธีรเทพโอ้โห ปล่อยบอลลอดขาจะวิ่งสับไปครับแต่ไม่ผ่านอีโฮ อย่างบันบอลไว้ได้แล้วลูกเกมก็มาเป็นของเมืองทองเหมือนเดิมครับบุกกันต่อ ชลิวชะปุย มาซ้ายให้พีรพัฒน์ครับ เลี้ยงมาเอกเจยเอกชัยส่งต่อด้านหน้าให้ชาชาโอ้โหจะส่งต่อเพื่อนก็โดนตัดไป โอ้โหตอนนี้ยังสู้กันอยู่ที่เกมเพสซิ่งครับของทั้งสองทีมในช่วง ยี่สิบแปด นาที วันเดอร์ลุยส์ ขอสั้นธีรเทพมาวันเดอร์ลุยครับ ธีรเทพขอบอลแล้ววันเดอร์ลุยโอ้โหจะส่งครับโอ้โหแต่ติด บล็อกที่สุพร ทรูแบงคอกได้ทุ่มครับวันเดอร์ลุยทุ่มไกลให้ธีรเทพโอ้โหตอกส้นจะคืนไอ้โทนี่ครับแต่ทางเมืองทองตัดไปได้แล้วตอนนี้เหมือนจะสวนกลับแล้วครับชาชามาซ้ายสนุการ เลี้ยงมา ต่อโอ้โหเข้ากลางต่อชาชาครับคืนหลัง ชะปุย มาชิงกับสนุการครับเปิดซ้ายพิรพัฒน์ก็วิ่งแข่งกับเอกชัยจับบอลได้แล้วมาเปิดไหมโอ้โห บอลยาวไปเกี่ยวบอลกลับไม่ทันครับลูกออกหลังใช่อย่างนั้น แล้วเหมือนเมืองทองจะเบรกเกมตัวเองครับแล้ว เป็นลูกตั้งแต่ของทางทูเบคอครับฟาเคสกาเล่นสั้นมามิกา ขวาเอกชัยครับเจอชาเลลเข้ากลางครับไม่ไป ปกเก้าเจอเทพคืนปกเก้า เปลี่ยนซ้ายบ้างครับที่วันเดอร์ลุยส์ วันเดอร์ลุยเจอสองเข้ากลางธีรเทพแล้วไปซ้ายต่อครับโอ้โหจะไม่ผ่านสุพร โอ้โหเมืองทองบุกกันต่อครับมาตรงกลางสารัตมาขวาเฮเบอร์ตี้ ต่อแดนหน้าชาชาจับบอลกระโดดประกบสามทันที ยังชิงได้อยู่ชาลิวมาซ้ายครับโอ้โหให้สุการไม่ผ่านแต่ทรูแบงค็อกเหมือนจะสวนกลับมาแล้วโหรอบสั้นเจอประกบวัฒนาประกบติด หาช่องหาเพื่อนแล้วข้อกลางมาปกเก้าครับต่อรอบสั้นไอโทนี่ธีรเทพธีรเทพว่าไงธีรเทพโอ้โหจะเรียกไม่ไปไปต่อไม่ได้ครับโดนตัดไป แล้วผู้เล่นเมืองทองเตะที่ออกมาได้จะจะให้ชาชาก็โดนตัดเหมือนกันแต่ทรูแบงค็อกเริ่มบีบสูงมาแล้วครับมาที่รอบสั้นรอบสั้นมีพื้นที่เอาส่งต่อให้ธีรเทพครับโอ้โหลูกนี้ส่งสวยงามครับแต่กำพลออกมารับไว้ก่อนได้ แล้วกำพลก็เล่นสั้นครับเคลื่อนไปทางซ้ายมาพีรพัฒน์ ต่อบอลสนุการโอ้โหรอบสวยครับลงเองใช้สำเลมาเข้ากลางวัฒนา ต่อสั้นสารัตครับจะส่งต่อให้ชาชาก็โดนตัดไปแล้วมาบุกกันต่อครับ ทรูแบงค็อกธีรเทพต่อซ้ายเพื่อนมาทำทางครับวันเดอร์ลุยส์ เจอสารัตนาประกบสุพรมาบางทางแต่ก็ยังส่งได้ครับธีรเทพล็อกหลบโอ้โหไม่ล็อกครับเปิดเลยอ่ะแล้วบอลมาที่วันเดอร์ลุยครับโอ้โหได้จังหวะง้างโอ้โห อันนี้ก็ยิงจ่อๆครับแต่โดนปัดโดยกำพล ตอนนี้ทรูแบงค็อกยังไม่ได้ประตูครับโอ้โหบุกอย่างกระหน่ำแต่ก็ยังไม่ได้ประตูตีเสมอหรืออย่างไร มาดูครับลูกนี้วันเดอร์ลุยง้างเต็มๆครับแต่ก็ติดเซกำพลปัทวากุล เจ้าตัวสะใจครับ เรามากันต่อลูกเตะมุมของทางทรูแบงค็อกครับความอันตรายยังไม่จบ ลูกเตะโดยเอกชัยครับเปิดมาให้ธีรเทพโอ้โหแล้วบอลก็ ผ่านไปหมดเลยครับแล้วไว้ออกข้างด้วยครับโอ้โห แล้วก็เสียโอกาสไปเลยครับในการลูกเตะมุมของทางทรูแบงค็อกแล้วเมืองทองทุ่มเร็วครับ มาซ้ายแล้วสนุกาครับเจอแอนโทนี่ไปไม่ได้ไปไม่ได้คืนหลังครับมาชาลิวมาวัฒนา อ่าแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครึ่งแรกไปแล้วครับ ที่เมืองทองเจ้าถิ่น เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนำทรูแบงค็อกยูไนเต็ดอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับจากแฮปปี้เฟอร์นันเดสเดี๋ยวกลับมาชมครึ่งหลังกันต่อครับ ชมไปแล้วครับนาทีที่หกเป็นจังหวะได้เสียวก่อนครับของทางทรูแบงคอกจากการยิงจังหวะเดียวของปกเก้าอนันต์ครับกดขวาเต็มๆครับแต่ยิงชนเสาออกมา แล้วก็มานาทีที่เก้าครับเป็นยังเป็นของทรูแบงคอกครับจากการเทมชี้ของล็อบสันและธีรเทพครับและจบที่ธีรเทพก็ยิงติดเซฟของกำพล และในเมื่อทีมเยือนยิงไม่ได้ทีมเจ้าถิ่นก็ต้องทำโทษครับ ลูกนี้จากการเปิดของสนุการถิ่นจอครับมาให้เฮเบอร์ตี้เฟอร์เดกระโดดโขกเต็มๆลงพื้นหายไปเลย ดูกันอีกรอบครับสนุการเปิดมาครับให้เฮเบอร์ตี้กระโดดคนเดียวลงพื้นโอ้ผ่านมือฟาเกสการ์ด แล้วพอเมืองทองขึ้นนำแล้วทางทรูแบงค็อกก็ต้องบุกบ้างครับนาทีที่สิบห้าจากการยิงของธีรเทพครับหาช่องยิงแต่ลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบ จากสิบห้ามาสิบเจ็ดครับเป็นจังหวะการบุกมาของ เอสซีจี เมืองทองครับจากเฮเบอร์ตี้เปิดมาให้ชาชาครับกระโดดโคแต่ตรงตัวฟาเคสการ์ด แล้วมากันต่อทรูแบงค็อกบุกครับนาทีที่สี่สิบสี่จากการยิงของวันเดอร์หลุยครับลูกนี้ตั้งป้อมตั้งเป้ายิงกดเต็มๆครับแต่ติดเซฟกำพลอีกรอบ ชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับทางทรูแบงคอกเริ่มเคลียร์บอลในครึ่งหลัง เลนซานมามาซ้ายครับพุทธินันท์ ธีรเทพครับคืนทศวรรษ ซ้ายวัดเดอร์หลุยคืนทศวรรษ ธีรเทพตอนนี้หาช่องอยู่ครับทรูแบงคอกปกเก้า แอนโทนี ต่อธีรเทพครับทศวรรษ วัตเดอร์ลุยส์ตอนนี้เริ่มมาแล้วครับ เอาจะซิงจะชิงซ้ายให้ปกเก้าครับโดนตัดไปแต่บอลยังได้อยู่ครับวัตเดอร์ลุยเปิดมาให้ปกเก้าแล้วบอลมาถึงธีรเทพครับแล้วส่งมาเราซัดยิงโอ้โหแป จังหวะเดียวเข้าไปแล้วครับ ครึ่งหลังทีมเยือนแก้เกมมาอย่างน่ากลัวครับโอ้โห เปิดฉากครึ่งหลังมาก็ทำประตูได้เลยครับนาทีที่สี่สิบเก้าจากรอบสั้น วันนี้ทางทรูแบงคอกไม่มีอะไรต้องกดดันตัวเองครับ ผมใช้รอบครับจากการบุกทางซ้ายของทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับ บอลมาถึงวัดเดลุยเปิดติดฉลับสุพรครับแล้วบอลก็มาถึงปกเก้าแล้วมงชงให้ธีรเทพครับแล้วก็แปรกลับที่รอบสั้นครับแล้วแปรสวนผ่านกำพลเข้าไปครับ ให้ดูอีกทีครับธีรเทพมารอบสั้นแปรสวนเข้าเสาแรกครับโอ้โห กำพลหมดสิทธิ์ครับ มานะตอนนี้เมืองทองต้องแก้เกมด่วนแล้วครับ โดนตีเสมออย่างรวดเร็วจริงๆมาครับสารัต ไปไม่ไปครับคืนหลังสุพรมาไฮปตี้โอ้โหโดนตัดจากวัตถุเลยครับสไลด์สกัดไว้ แต่เมืองทองใจได้ทุ่มครับ ทุ่มไกลมาช้าๆมงชงคืนวัฒนาโดนตัดไปแล้วครับโอ้โหลูกเกมเหมือนจะกลับมาเป็นของทรูแบงค็อกปกเก้ามาแอนโทนีคืนหลังครับเอเวอร์ตัน ตอบสั้นครับ แอนโทนีตอนนี้กำลังชิงกันสั้นๆเทเทพ เลี้ยงมาล็อกหลบวัฒนาไม่ผ่านครับมาปกเก้าอีกรอบ แอนโทนี ธีรเทพอีกครั้งครับคืนแอนโทนี แล้วก็มาธีรเทพ แอนโทนีครับโอ้โหยังเจาะไม่ได้ครับพอหาช่องอยู่แล้วมาธีรเทพยิงจังหวะเดียวโอ้โหเข้าอีกแล้วครับ ทรูแบงค็อกขึ้นนำจนได้ครับนาทีที่ห้าสิบสี่จากธีรเทพวิโนไทยศิษย์เก่า เอสซีจี เมืองทอง และตามมาด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ครับ ดูภาพช้าลูกขึ้นนำ สองหนึ่ง ครับจากการเคาะกันของทางทรูแบงค็อกครับเคาะกันไปเคาะกันมาจบที่ธีรเทพครับลูกนี้ไม่ต้องจับครับยิงเลย ทางด้านอีโฮก็บังบอลไม่ทันครับ เห็นพอดีก็มาก็ไม่ทันแล้วครับบอลเข้าไปแล้ว ผลจากการโดนขึ้นนำครับทางเมืองทองก็เปลี่ยนเกมทันทีครับเปลี่ยนตัวถอดสตุกาถิ่นจอพักครับและส่งอดิศักดิ์ไกรสอหรือ เอ เค ไนน์ ลงมาครับ แล้วเมืองทองก็มาเคลียร์บอลเริ่มเกมกันต่อครับ โอ้โหทางเมืองทองโดนสองประตูในสี่นาทีครับ ไม่ธรรมดาจริงครับทรูแบงคอกแต่แต่ตอนนี้บอลอยู่ที่เมืองทองครับ วัฒนา นึกว่าจะโดนตัดไปแล้วครับแล้วมาอย่างรวดเร็วที่ด้านหน้าชาชาโอ้โหจะส่งต่อแต่โดนตัดสองแต่ทรูแบงคอกบุกต่อครับพยองเดช <laughs> ยังบุกไม่เท่าไหร่ครับแล้วโดนตัดไปอีกรอบ แล้วทางเมืองทองเคาะกันบ้างครับ เอาเกมบุกของทางทรูแบงคอกบ้าง มาขวาสุพรครับแฮปปี้ชิงสั้นสารัตมาชาเลว คืออีโฮครับ อีโฮมาขวากันเหมือนเดิมสุพรมาแฮปปี้ครับสับไปครับโอ้โห วิ่งไม่ทันพุทธินันครับ ทรูแบงคอกตัดได้และตอนนี้จะสวนครับมาบุก เมืองทองบุกขวาแต่ทรูแบงคอกบุกซ้ายมาธีรเทพครับ เลี้ยงมาเจอสารัตครับบางทางได้เปิดปัดใส่ก้อยให้หลับสั้นครับโอ้โหแต่อดิศรบุญรักษ์บุกสกัดออกไปก่อนครับ แต่ทางทรูแบงคอกยังได้เปรียบอยู่ครับยังได้ทุ่ม จีมันเดลุยส์ครับ ทุ่มมาปกเก้าพักอก เจอเบียร์ครับแต่ยังส่งได้ทศวรรษชิปกลับให้วัตเดลุยครับโอ้โหลูกนี้ก็แรงไปครับวัตเดลุยวิ่งไม่ทันลูกออกข้าง แล้วเมืองทองก็ได้ทุ่มกันต่อครับ นะตอนนี้ต้องการลูกตีเสมออย่างยิ่ง มาครับสารัต ไฮปาตี้คืนสารัต มาวัฒนา ยังเซตอยู่แดนหลังครับเข้ากลางเชลิว เปลี่ยนซ้ายครับให้พิรพัฒน์บ้าง พิรพัฒน์มาช่วยต่อบอลเข้ากลางวัฒนา มาสารัต ชิงมาด้านหน้าให้ชาชาครับเปิดขวาอย่างรวดเร็วให้ไฮปาตี้ปิงสับกับพุทธินาแย่งบอลคืนมาได้ครับแล้วจะเรียกไปต่อโอ้โหโดนเซจวัฒน์ลุยลูกนี้ไม่ฟาวโอ้โหแล้วทางสุพรจะเปิดครับก็ติดบล็อกผู้เล่นชูแบงค็อกออกข้าง ทางผู้เล่นคนที่สองของ เอสซีจี เมืองทองยังกดดันเรื่อยๆครับมากันต่อเมืองทองเฮเบอร์ตี้ครับอาจจะเปิดก็ติดบล็อกแต่ยังมาได้อยู่แล้วชิปให้ชาชาเอาแล้วเปิดกลับให้เพื่อนครับโอ้โห น่าจะมงเองเลยครับแหมแต่ตอนนี้โดนสวนกลับแล้วครับทูแบงค็อกยูไนเต็ดสวนกลับมาแหมบอลถึงธีรเทพแต่ไม่ผ่านอีโฮแล้วตอนนี้เมืองทองจะบุกกันต่อเอาแต่โดนตัดจากวัตลุยครับแหม ยังเผาเกมบุกกันอยู่ครับแผนการของทรูแบงค็อก แต่มากันต่อครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดตอนนี้ธีรเทพมาอีรับสั้นคืนตัวนี้ครับเปลี่ยนขวาให้เอกชัยเอกชัยเจอชาลิวครับล็อกหลบโอ้โหไม่ผ่านครับแต่บอลยังเป็นของทรูแบงค็อกมาที่ธีรเทพครับ ส่งต่อโอ้โหรับสั้นครับโอ้โหไม่ผ่านพิรพัฒน์ แล้วกำพลได้บอลก็เตะยาวมาครับให้ชาชาครับโอ้โหได้มงจะให้อดิศักดิ์ไกรสอนครับแม่แต่บอลยังไม่ถึงอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วครับในช่วงครึ่งหลังนี้แต่มากันอีกแล้วครับทรูแบงค็อกมารับสั้นครับโอ้โหหาช่องยิงยิงไม่ได้คืนหลังแต่โทนี่เปลี่ยนขวาเอกชัยสำเร็จครับโอ้โหมีพื้นที่ว่างๆเอาล็อกหลบแล้วไม่เปิดครับส่งคืนธีรเทพมารับสั้นรับสั้นมูตัวยิงครับโอ้โหติดบล็อกเฟืองหลัง เอสซีจี เมืองทองแล้วมากันต่อครับทรูแบงค็อกโอ้โหวันเดอร์ลุยจะส่งตัดมาครับแต่ก็ตัดสติดสารัตแล้วมาเมืองทองจะบุกกันต่อครับสวนกลับมาสารัตขวาครับเฮเบอร์ตี้ ชิงสั้นชาชาครับมาสุพร สุพรเจอบางครับไปไม่ได้คือหลังก่อนอีโฮ สารัต พัฒนาขวาอีกรอบครับที่สุพรก็ยังหมุนอยู่ครับที่แดนขวา สารัตคืนอีโฮ เมืองทองยังเจาะไม่ได้ครับทางผู้เล่นทรูแบงค็อกเริ่มคุมโซนอย่างหนาแน่น ตอนนี้อยู่ทางซ้ายครับ พิรพัฒน์ อดิศักดิ์ครับเพิ่งได้บอล จับบอลมาต่อพิรพัฒน์โอ้โหแล้วปล่อยบอลแล้ววิ่งต่อมาเก็บเองครับแล้วมองเพื่อนเปิดให้เฮเบอร์ตี้โค้งครับโอ้โหตู้ตะข่ายไปอีกรอบครับ โอ้โหเมืองทองเอาจนได้ครับลูกที่สอง นาทีเจ็ดสิบเก้าครับจากคนเดิมครับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส การยิงทั้งสองประตูของเมืองทองได้มาจากจังหวะลูกมงครับ สุภาพชัยครั้งครับลูกตีเสมอของเมืองทองจากการส่งของอดิศักดิ์ไกรสอนครับมาให้พิรพัฒน์ลูกนี้เหมือนจะไม่ทันแล้วครับแต่ก็ยังวิ่งทันแล้วมาทางด้านซ้ายแล้วเปิดมาให้เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับตอนนี้ไม่ใช่สนุกการครับแต่กลับเป็นพิรพัฒน์ครับเปิดบรรจงครับมาให้เฮเบอร์ตี้โคกเข้าเสาสองเหมือนครึ่งแรกเลย แล้วเมืองทองก็มีการเปลี่ยนตัวคนที่สองครับทอชาลิวชะปุยภาคครับและส่งนักเตะดาวรุ่งปรเมศอาวิไลลงมาแทนครับ เรามาชมเกมกันต่อและเคลียร์กันต่อครับทางทรูแบงคอก ตอนนี้ต้องตั้งขบวนเกมลุกกันใหม่ครับ มาด้านหน้าครับรอบสั้นคือปกเก้าโอ้ชิงเร็วให้ทศวรรษครับโอ้โหแต่โดนตัดจากสารัต แล้วเมืองทองจะสวนกลับกันต่อครับโอ้โหวันนี้โดนแซนด์วิชสามครับเป็นซาลาเปาเลยครับชาชาจับบอลก็โดนเข้าสาม แล้วบุกกันต่อครับตอนนี้ทรูแบงคอกทางซ้ายครับธีรเทพเปิดมาให้รอบสั้นยิงครับติดเซฟเอ้าแล้วยิงอีกทีครับโอ้โห ปัดเข้ามาเข้าทางรอบสั้นได้ยิงสามเข้าด้วยครับแม่ ทรูแบงคอกเอาคืนอย่างรวดเร็วครับนาทีที่แปดสิบสองจากการยิงของรอบสั้น ลูกที่สองเป็นของเขาครับแต่เป็น สามสอง ของทรูแบงคอกยูไนเต็ด สุภาพชัยรอครับจากการเคาะกันอยู่แดนกลางครับแล้วมาทางซ้ายเป็นธีรเทพครับเปิดมาให้รอบสั้นครับโอ้โหวิ่งมาแปรติดเซฟกำพลครับแล้วกำพลก็ปัดมาเข้าทางรอบสั้นอีกรอบครับแล้วก็แปรสวนเข้ามุมแคบไปครับ มาดูกันอีกทีครับปั่นโค้งๆครับมาให้รอบสั้นครับแปรจังหวะเดียวติดเซฟแล้วก็แปรซ้ำครับจังหวะนี้ถือว่าเกมครับ เอาละครับมากันต่อครับนาทีวิกฤตครับเหลืออีกเก้านาทีจะหมดเวลา เมืองทองต้องการลูกตีเสมออย่างยิ่งและตอนนี้บอลอยู่ที่เมืองทองครับ ชาชาครับจับบอลคืนหลัง พิรพัฒน์คืนมาทางขวาครับเปลี่ยนมาให้อีโฮ อีโฮแปยัดให้ไฮปตี้ครับโอ้โหโดนตัดไปครับและทูเบลข้อก็บุกกันต่อครับตอนนี้ไม่สนอีลาใครอีโลครับธีรเทพเลี้ยงมาโดนเบียดจากสารัตยังแย่งขึ้นมาได้ครับสารัตอยู่เย็นแล้วมาเคาะกันต่อครับเมืองทองตอนนี้ มาทางซ้ายครับพีรพัฒน์ อ่าเพื่อนจะชิงกันครับแต่ไปไม่ได้ครับต้องคืนหลังก่อนมาวัฒนา วัฒนาหาที่สองครับไปไม่ได้เหมือนกันข้อสั้นพีรพัฒน์ สารัตต้องมาต่อบอลไฮปตี้มาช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 าต่อซ้ายอดิศักดิ์ เข้ากลางชาชาเปิดซ้ายให้พิรพัฒน์กับมุมให้ไฮปตี้ยิงโอ้โหติดเซฟฟาเคสการ์ดครับ วันนี้มันเหนียวถูกที่ถูกเวลาครับฟาเคสการ์ด ตัวไกลล่อครับจากการทำชิงของเมืองทองยูไนเต็ดครับชาชาเปิดให้พิรพัฒน์ครับแล้วมาถึงเฮปตี้เฟอร์เดครับยิงซ้ายครับกาเข้าเสาซองครับแต่ติดเซฟไมเคิลฟาเคสกา แต่ไม่เป็นไรครับทางเมืองทองได้กดดันกันต่อและตอนนี้ทางทูเบคอนมีการเปลี่ยนตัวครับแต่เรามาดูลูกเปิดมุมกันก่อน แต่ที่เปิดมาครับ เปิดมาให้ชาชาโคกโอ้โหโดนหมดสกัดออกมาก่อนครับจากมิก้าแล้วบอลยังอยู่ที่เมืองทองครับสุพรโอ้โหเกือบโดนแย่งมาเฮปตี้ ปรเมศโอ้โหได้จังหวะแรกแล้วเปิดก็ติดบล็อกผู้เล่นทรูแบงค็อกออกหลังครับ และทางเมืองทองจะเปิดมุมกันซ้ำอีกรอบครับจังหวะที่สองปาตี้คนเดิมครับเปิดมาให้วัฒนาครับโอ้โหไม่ถึงก็ตัวบอกมาแต่เมืองทองยังเก็บได้ครับอดิศักดิ์และเป็นเฮเบอร์ตี้กันต่อครับจะเปิดไหมครับหมุนหนีเอเวอร์ตันเปิดกลับมาให้ปรเมศครับโอ้โหมงกามุงชงเพื่อนครับโอ้โหแต่ไปเข้าทางผู้เล่นทรูแบงค็อกเตะออกข้าง แล้วมาทุ่มกันต่อครับตอนนี้หมดเวลาไปแล้วสลิคานลงมาเมื่อสักครู่นี้แล้วมาวัฒนาทางซ้ายพิรวัตรตอนนี้ต้องการลูกตีสมัยครับพิรวัตรเปิดมาให้ชาชาโคเอาไปไม่ถึงแล้วปรเมศยิงซ้ำโอ้โหติดบล็อกของแผงหลังทรูแบงค็อกเอาแล้วเปิดกันมาอีกทีโอ้โหแล้วติดที่สุมัญญาลงมาเมื่อสักครู่นี้เตะที่ออกไป ผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครึ่งหลังครับ ทางเจ้าทีม เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดแพ้กับทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสาม แมตช์นี้ต้องบอกว่าสนุกและแลกกันมันจริงๆครับ